สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ทัวร์ลงช่างน้อยพาเพลิน ช่างประจำบ้านแพรวพราว หลังโพสต์เศร้าปมป้ายคำสั่งศาล ดราม่ายังไม่จบง่ายๆ เมื่อล่าสุดช่างน้อยได้ออกมาโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อ หลังเห็นป้ายคำสั่งศาลที่เคยติดไว้บริเวณหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งอดีตแพรวพราวเป็นคนให้มาติด ก่อนศาลจะมีคำตัดสินให้ที่ดินบ้านหลังนั้นเป็นของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยช่างน้อยได้ถ่ายรูปป้าย และโพสต์ข้อความว่า น้ำตาจะไหล คงจะเกลียดกันมากเนาะ เอาออกดีๆก็ได้ ไม่ต้องใช้เท้าเหยียบแบบนี้ก็ได้ ผมเก็บให้แล้วนะ พร้อมติดแฮชแท็ก ช่างน้อยพาเพลิน แพรวพราวแสงทอง อย่างไรก็ตาม หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป กลับกลายเป็นชนวนให้เกิดกระแสทัวร์ลงในโลกออนไลน์ โดยชาวเน็ตจำนวนไม่น้อย เข้าไปแสดงความคิดเห็น วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมของการโพสต์ บางส่วนมองว่าเป็นการสื่อสารที่อาจกระทบอีกฝ่าย และอาจทำให้เรื่องส่วนตัวถูกขยายเป็นดราม่าซ้ำซ้อนมากยิ่งขึ้น ขณะที่อีกฝั่งก็มีชาวเน็ตบางกลุ่ม ออกมาให้กำลังใจช่างน้อย มองว่าโพสต์ดังกล่าว เป็นเพียงการระบายความรู้สึกในมุมของผู้ที่เจ็บปวด ทั้งนี้กระแสในโซเชียลยังคงแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ฝั่งหนึ่งตั้งคำถามถึงเจตนาและจังหวะเวลาในการโพสต์ ขณะที่อีกฝั่งมองว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความรู้สึกของตนเอง ตราบใดที่ไม่ละเมิดกฎหมาย หรือทำร้ายใครโดยตรง
หลังจากช่างน้อยพาเพลินโพสต์ข้อความเชิงตัดพ้อเกี่ยวกับป้ายคำสั่งศาลที่ถูกนำออกจากหน้าบ้าน กระแสในโลกออนไลน์ก็ร้อนแรงขึ้นทันตา โดยเฉพาะในช่องคอมเมนต์ที่มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด หลายความเห็นโดยเฉพาะฝั่งไม่ชอบ ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของการโพสต์ พร้อมมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรถูกหยิบมาขยายต่อ เช่น หน้าบ้านเขาเด้อ ลงหยังโพสต์หยังก็ลงดีๆก็ได้ดอก รู้สึกจะเพ้อจังนะ จะทำคอนเทนต์ก็ทำไป แล้วเอามาติดทำหำอะไรแต่แรกคะ ฮ่าฮ่าฮ่า บางส่วนยังมองว่าการสื่อสารของช่างน้อยอาจเกินขอบเขต และไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น น้ำตาจะไหล เพื่อถ้าเป็นรูปคนสำคัญแล้วโดนเหยียบยังพอเข้าใจ แต่นี่แค่ป้ายอักษร ก็ไม่ควรเอาป้ายไปติดตั้งแต่แรกไหม สภาพ เขาไม่ได้เอาเท้าเหยียบป้าย เหยียบไม้ พูดความจริงสิคะ ขณะที่บางคอมเมนต์ชี้ให้เห็นว่า หากไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ก็ควรจัดการตั้งแต่ต้น ไม่อยากให้เขาเหยียบทำไมไม่มาเก็บออกไปเอง เขาเอามือดึงลงนะคะ ไม่ได้ใช้เท้า นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตบางส่วนแสดงความกังวลว่า บทบาทของช่างน้อยอาจมากเกินไปในสถานการณ์นี้ ช่างน้อยรู้สึกจะมีบทบาทมากเกินไปนะ เราเชื่อว่าผู้ใหญ่กำลังจับตามองอยู่ อย่างไรก็ตามท่ามกลางเสียงวิจารณ์ก็ยังมีคอมเมนต์ที่ออกมาให้กำลังใจ พร้อมแนะนำให้ปล่อยวาง ช่างน้อยปล่อยวางเถอะ เห็นแล้วออกมาโพสต์เดี๋ยวก็บอกว่าเพื่อน เข้าใจคุณนะ ส่งกำลังใจค่ะกำลังใจค่ะช่างน้อยปล่อยเขาเถอะค่ะ
จากกระแสทั้งหมด สะท้อนให้เห็นชัดว่า ประเด็นนี้ได้สร้างความเห็นที่แตกออกเป็นหลายมุม บางส่วนไม่เห็นด้วยกับการโพสต์ ขณะที่อีกส่วนยังคงเข้าใจและเห็นใจ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ดราม่านี้ยังคงถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องนี้คงไม่ใช่แค่เรื่องของป้าย หรือการโพสต์ แต่คืออารมณ์ และความรู้สึกที่ยังค้างคาในใจของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ดราม่าจะจบลงตรงไหน คงต้องรอให้ทุกฝ่ายออกมาพูดในมุมของตัวเอง และให้สังคมใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวอย่างรอบด้านค่ะทุกคน